เอ็นดูทั้งพ่อทั้งลูก เบนซ์ วิดีโอคอลคุยกับลูกชาย น้องเรซซิ่ง พร้อมเผยสาเหตุที่ยังไปเจอไม่ได้ ได้รับอิสรภาพแล้วค่ะ สำหรับเบนซ์ เรซซิ่ง ที่ถูกปล่อยตัวออกจากเรือนจำตั้งแต่เมื่อวันที่ 24 ตุลาคม 2566 ที่ผ่านมา โดยมีคุณแม่และคนในครอบครัวไปรอต้อนรับกันอย่างอบอุ่น โดยต่อมา แพท ณปภาก็ได้ออกมาเผยภาพครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตา 3 คนพ่อแม่ลูก นอกจากนี้เบนซ์ยังเผยอีกว่าจะขอใช้เวลากับครอบครัวกับลูกให้มากขึ้น เพราะว่าหลายปีที่ผ่านมานั้น ตนเองไม่ได้มีเวลาให้ลูกชายอย่างน้องเรซซิ่งเลย ล่าสุดเบนซ์ได้เผยภาพที่วิดีโอคอลคุยกับลูก พร้อมเผยสาเหตุที่ยังไปเจอลูกไม่ได้ โดยเบนซ์ระบุว่า หล่อจังว่ะ รอหายป่วยแล้วเจอกัน ที่แท้คุณพ่อก็ป่วยนี่เอง เอ็นดูจริงๆเลยค่ะ คิดถึงลูกแต่ยังมาหาไม่ได้ ชาวเน็ตคอมเมนต์กันรัวๆเลยว่า เรซยิ้มน่ารักมากครับ หล่อเหมือนพ่อมาก หน้าเหมือนพ่อมาก เก่งมากด้วยค่ะ เรซเป็นที่รักของทุกคนเลย พี่เรซเขินป๊าอีกแล้ว คุณพ่อหายดีเมื่อไหร่ คุณพ่อหายดีเมื่อไหร่แฟนๆเตรียมดูโมเมนต์ของสองพ่อลูกได้เลย